ตายจนได้ ไม่เป็นไร นอนเลย ค่ายากค่าเย็นเหลือเกิน เราฟาดธนูขึ้นมาดีไหม มันมีใหญ่ไหมหมันไส้ ยงยิงยิงใหญ่อะไรก็ไม่มี โอ้ย ชีวิตฉัน ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โห มีใหญ่แค่เส้นเดียวนี่นะ ธนูสองเส้น ก็พอถูถ่ายได้หรอวะ ไปค่ายฟ้าฝอมตัวครับ ได้เลย ผมเห็นแมงมุมอยู่ เจ้าอลีเก่านั่นอยู่ไหน ข้าจะฆ่าเจ้าให้ดับเดียว โหดโหด หวานบอกก็ตีแรง ไม่ใช่หรือไงวะ เออ เกือบไปไง เกือบแล้วไงก็มา เออ มันไฟ นี่ไม่วงเว้นข้าจะฆ่าเจ้า เฮ้ย เอาอะฮะเขาว่า เป็นแค่สเกเลตัน มาหาเรื่อง ซูเปอร์สเกเลตัน ไม่น่าใช่ละ อือได้แล้ว ค่อยความไอ้ค่อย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 ความงัวครับมีงัวตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เจ้าคืองูผู้โชคดีหนู จงรับชะตากรรมของเจ้าอีกปะ มาเนี่ย ข้าต้องทำลายเจ้ามากกว่านี้ เร็วเข้า ข้าไม่อยากต่อยเต้าเอ้ย อืม งูผู้โชคดีที่โชคอะไรกันแน่วะเนี่ย มีบันไดไหมอ่ะต้องทำบันไดเองแล้วล่ะ มันล้อมไว้ช่วยด้วยเนี่ย ไม่ทันไรฟังเพลงกูออกไปแล้ว โอเค นี่ บันไดฟาร์มครับ ปุ๊บ ธนู เอ๊ะ ถ้าทำธนูนี้ โอ้ จะใช้มากกว่านั้นแฮะ ไอ้นี่ฟาร์มไงวะเนี่ย เอ่อ นี่ไงจะละ ต้องใช้เหล็กนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาฟาง ฟางนี้ก่อนกันนะ ปุ๊บ ได้แล้วจ้า มีหนูตัวหนึ่งติดอยู่ในนี้ งัวครับพี่ อ่าอยู่ที่นี่นะจ๊ะ ฉันรู้ว่าที่นี่มันอึดอัดนะอืม แต่ฉันต้องการให้แกอยู่ที่นี่ เพื่อ ความสงบสุขของโลกใบนี้อืมเขาอ้างโคตรสุดยอดเลย แค่ผมฆ่างัวเรื่อยๆเนี่ยผมว่างัวคงบนบ้านแถวนี้ครับ เดี๋ยวล่องัวไปตัวนึงครับให้มันลงไปก่อน เดี๋ยวทำเลยเว้ย ผมจำได้ว่าผมมีดินอยู่นะ นี่ไง โอเค เออ อืมอะไรนะลืมไปแล้ว อ่าฮะใช่ไม่ใช่ อ๋อ ช่างมันเถอะเกลียดนึกแล้วตอนนี้ ผมนึกจนเมื่อยฟันแล้วเนี่ยเกี่ยวอะไรเมื่อยฟันวะ มอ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 เร็วเข้า เร็วเข้าเราได้พอดรักกัน ถึงวันสุดท้ายของชีวิตนี้ ต้องทั้งชีวิตด้วยเหรอใช่ทั้งชีวิตเฟย นี่จะทำให้แกเนี่ย ระเบิดตู้ตายไปเลย เนี่ย ลงไป พอดรักกันเฟ้ย อีแล้ว ที่ฉันทำให้แกนั้นมีคู่ชนะขอบคุณบ้านคุณต้องขังกันเถอะ นี่มันใช่ทางเหรอใช่เฟ่เนี่ยเพื่อขอบคุณกับสุขของโลกใบนี้ เราต้องทำอย่างนี้ ทำใจจะไม่ทำร้ายแกนะขออาขอโทษเลย มาใช้หนังงูนี่ทำนี่ได้ไหมแบบเออ แล้วเรือมาหายไปไหนเนี่ย เอ่อ กล่อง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 นี่ไงกล่อง มันเอามาคราฟกันได้เหรอเนี่ยอยากรู้จังมันเป็นแบบมันเป็นแบบไหนนะฮะ ดูไม่ใช่เรือไอ้นี่เลยนะ <laughs> เรือที่เรานั่งได้นะ <laughs> เฮ้ยนั่งได้ด้วย <laughs> เจ๋งเป้ง มีเรือ เรือมีบรรทุก เย้มีกล่องฟรีแล้ว เรามีสองกล่องนะครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วว่าเราจะมีชีวิตลำบากหลังจากนี้ ยูฮู <laughs> ชีวิตฉัน มีกล่องนี้ก็ได้ฝึกอุ่นใจขึ้นมาหน่อย แต่ฉันอยากเจอเต่ามากกว่านะอืม เจอเต่าวัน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 เต่าเอาเข้าเป่าวัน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  ปึ๊บ วิ่งเอากันตอนนี้โอ้ย ขั้นแรกแล้วถ้าอยากเราไวๆเนี่ยเราต้องใช้นี่ครับต้องฟื้นไวๆมาไวๆมานะครับ ใช่ไหมนะน่าใช่ เราขี่ไก่ไม่ได้ด้วยไงปัญหา อืม ชีวิตดูดูเท่ได้เกินประชดนะอืม ตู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  ถ้ามากระโดดข้ามให้ก็จะฟรีฟรี แต่มันไม่ได้กระโดดข้ามให้ เพราะงั้นเลยต้องกระโดดเอง one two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  หิวโคตรเลยตอนนี้ หมด one two ตอนนี้ การที่ของไม่ตกนี่รู้สึกว่ารู้สึกดีเหลือเกิน ในการเดินทางครั้งนี้มันช่างเป็นการเดินทางที่อิสรภาพเหลือเกินอืม แต่ลืมของไว้เนี่ย ที่เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง เจอถ้ำนี่เองอืม รู้สึกแหม่งๆเหมือนคุณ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 เหมือนเคยมา คุณคุณเหมือนเจอผึ้ง นั่นอย่าผึ้งจะว่าผึ้งเลี้ยงไงเนี่ยฮะ มั่นใจข้อนึงคือโดนกัดตาย โอ้ โอ้ย ถ้าเราวางไว้ไงเออ เรามีชีวิตกล่องฝนตัวแล้วไม่ต้องกลัวแล้วเว้ยเพราะของก็เต็มขอแค่เรามีกล่อง <gasps> อย่างนี้เราก็ทำอย่างนั้นขอโทษครับพี่ งั้นเราก็ทำกล่องหลายกล่องแล้วเรา <laughs> อยากรู้อะแป๊บนึงนะขอนี่ก่อน ขั้นแรกก่อนที่เราได้ใจครับต้องทำ ไม่เลย อย่างนี้ทำลายของไม่ได้อย่างนี้ทำลายกล่องไม่ได้แล้ว <laughs> จุดอ่อนครับเราเจอจุดอ่อนแล้วครับไม่ดีเลย คือถ้าทำลายมันก็จะหายไปด้วยอ่ะ <laughs> อย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้ของที่เก็บมามันก็หายไปเฟ เฮ้ยคิดแล้วเครียด เจอหินบินได้แล้วตอนนี้ เราจะฆ่าหมูฆ่าหมาแถวนี้นะครับ ถ้าเจอนะ แล้วผมกลัวมันใกล้มืดจะด้วย เวรกรรม พี่ไม่ได้เอาตะไคร้มาด้วยเฟย แย่จังเลยนะ พวกแกเนี่ย ต้องโดนฟวยโดนธรรมชาติทำร้าย โดยฝีมือของมนุษย์ ที่ชื่อว่า Minecraft อื้อไม่โทษตัวเองนะ ไม่ใช่ ไม่โทษจะแล้วนะ จะโทษทำไมล่ะ เราไม่ได้ผิดสักหน่อย เราต้องฆ่าพวกมันเพื่อ ชีวิตเฮ้ย นั่นมัน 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 เราลืมบาหิน มัวแต่วิ่งเล่นเกินไปจะลืมเลยวางหินเนี่ย เฮ้ย เจอของดีได้ไง มีโอเลนโกเลมด้วย น่าจะมีเตียงให้เรานะ เตียง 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 ขโมยของแล้วเอาไง ไง ไง สวัสดีครับพี่ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ผมต้องการนอนอ่ะ มานอนไหว้กันละ โอ้